สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag EP ที่ 570 ค่ะ ดราม่าวันนี้เป็นดราม่าสั้นๆ จากงาน Job Expo 2024 มหกรรมการจัดหางานที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยค่ะ ซึ่งคนก็ไปร่วมงานเยอะมาก หลักแสนชนิดที่เรียกได้ว่าเดินเบียดกันตลอดเวลา แต่เสียงตอบรับของคนที่ไปร่วมงานกลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะหลายคนบอกว่าตำแหน่งงานที่เปิดรับจริงๆน้อยมาก สาขาก็ไม่หลากหลายด้วยทำให้หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่างานนี้จริงๆไม่ต้องมาก็ได้ อยู่บ้านนอนสมัครงานออนไลน์ก็ได้เหมือนกัน แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง ทำไมหลายคนคิดแบบนั้นเราก็ไปฟังกันใน #Job Expo 2024 ค่ะ Job Expo คืออะไรก็ตามชื่อค่ะ เป็นอีเวนต์จัดหางานที่จัดโดยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะคะ ลักษณะงานก็คือจะเป็นฮอลล์ใหญ่ๆ เปิดให้บริษัทต่างๆเนี่ยเข้ามาจับจองเปิดบูธเพื่อรับสมัครพนักงานให้กับบริษัทของตัวเอง โดยบริษัทต่างๆ เขาก็จะเอา HR หรือผู้รับผิดชอบในสายงานนั้นๆเนี่ยมานั่งในงานให้ผู้ที่สนใจสมัครงานตำแหน่งนั้นๆ ได้สอบถามเนื้องานรายละเอียดแบบเต็มที่เลย ได้ยื่นเรซูเม่หรืออาจจะได้สัมภาษณ์รอบแรกเลยก็ได้ ลักษณะงานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าข้อดีของงานนี้ก็คือ ผู้สมัครสามารถเข้าไปทำความรู้จักกับตำแหน่งงานที่ตัวเองสนใจกับ HR หรือผู้รับผิดชอบงานได้โดยตรงทำให้ได้ทราบเนื้องานอย่างละเอียดนะคะ แล้วในงานเนี่ยก็มีหลายบริษัทให้เราได้เลือกช้อปปิ้งงานด้วย ถ้าเดินหาตำแหน่งงานที่ถูกใจเจอก็สามารถยื่นเรซูเม่กับผู้รับผิดชอบได้เลยค่ะ Job Expo Thailand 2024 จัดขึ้นเมื่อวันที่ 28-30 มิถุนายน ปี 67 นะคะ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่างานนี้จะมีตำแหน่งงานในประเทศมาเปิดว่างถึง 600,000 ตำแหน่ง และอีก 100,000 ตำแหน่งเป็นตำแหน่งงานในต่างประเทศ และจะมีผู้ประกอบการกว่า 200 บริษัทมาร่วมเปิดบูธในงานด้วยนะ ก็เป็นงานที่มีการโปรโมทเยอะค่ะ แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากประชาชน โดยเฉพาะในกลุ่ม First Jobber แล้วก็เด็กจบใหม่ที่ต้องการย้ายงานค่ะ แต่ปรากฏว่าเสียงตอบรับของงานนี้กลับไม่ค่อยดีเท่าที่ควร โดยเฉพาะเด็กๆที่ไปเดินหางานในงานนี้บ่นใน TikTok กันเยอะมากค่ะ แล้วเขาบ่นเรื่องอะไรกันบ้าง อย่างแรกก็คืองานนี้ไม่ได้มีงานครบทุกสายงานค่ะ ส่วนมากเป็นงาน IT กับวิศวะ ไม่งั้นก็จำพวกงานบริการ งานแม่บ้าน ยามไปเลย งานสายศิลป์อย่างพวกสถาปัตย์กราฟิกแทบไม่มีเลย นอกจากนี้ค่าแรงยังต่ำมาก บางงานเนี่ยแค่ 11,000 บาท แทบจะไม่มีสายงานบนๆที่เงินเดือนสูงกว่า 30,000 บาทเลย ตำแหน่งงานที่เยอะที่สุดของงานนี้คืองานประเภทเซลล์ค่ะ งานยืนขายของ งาน telesales งานขายสินเชื่อ งานขายประกัน ส่วนใหญ่มีแต่งานบริการแล้วก็งานพาร์ทไทม์ งานออฟฟิศน้อยมาก เรียกได้ว่างานส่วนใหญ่ที่มีในงานนี้เป็นงานขายจริงๆ 2 ค่ะ งานนี้เหมือนเป็นงานที่ให้บริษัทมา PR บริษัทของตัวเองซะมากกว่า เพราะไม่ค่อยมีตำแหน่งงานมาเปิดรับจริงๆ ส่วนใหญ่ก็คือจะแนะนำบริษัทแล้วก็ให้สแกน QR code เข้าไปกรอกประวัติ ไปฝากประวัติไว้ในเว็บสมัครงานของบริษัท หลายคนที่ไปเดินงานนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่ามีแต่ให้สแกน QR code ทั้งงาน ซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการสมัครงานออนไลน์อยู่บ้านเลย เพราะตำแหน่งงานที่มาเปิดในงานนี้กับตำแหน่งงานหน้าเว็บก็คือเหมือนกันเลย ไม่ได้มีตำแหน่งงาน special พิเศษ ซึ่งมาเปิดในงานนี้โดยเฉพาะ นอกจากนี้คนที่ยืนตามบูธส่วนใหญ่ก็เป็นแค่ HR ทั่วไปค่ะ คือไม่ได้รู้เนื้องานหรือตำแหน่งงานจริงๆ เน้นมา PR บริษัทมากกว่า ดังนั้นมันก็เลยไม่ได้ต่างจากการสมัครงานออนไลน์อยู่บ้านสักเท่าไหร่ ก็คือไม่ได้รู้เนื้องานมากขึ้น และสุดท้ายเราก็ทำได้แค่การไปฝากประวัติไว้ในเว็บไซต์ของบริษัทแค่นั้นเลย หลายบูธเนี่ยไม่มีคนมีแค่เบอร์ชัวร์มาวางให้หยิบเฉยๆนะคะ อย่างที่ 3 ค่ะ พื้นที่จัดงานจริงๆ ค่อนข้างเล็ก แล้วก็คนเนี่ยไปร่วมงานเยอะมากทำให้หลายๆ คนไม่สามารถเข้าถึงตัวบูธได้เลย ก็คือหยิบได้แค่เบอร์ชัวร์แล้วก็ออกมาเท่านั้น แถมงานนี้ยังจัดร่วมกับงาน SSO Market งานเปิดบูธขายของของสำนักงานประกันสังคม ซึ่งก็กินพื้นที่ไปเกือบครึ่งฮอละทำให้งานนี้รู้สึกเหมือนเดินอยู่ในงานเกษตรแฟร์ที่ติดแอร์มากกว่า Job Expo นะ 4 ค่ะมีบูธสินเชื่อบูธสมัครบัตรเครดิตในงานด้วย หลายคนเนี่ยเดินเดินอยู่ก็โดนลากไปสมัครบัตรเครดิตเฉยเลย 5 ค่ะ ฝากประวัติไว้บริษัทหนึ่งแต่อีกวันหนึ่งบริษัทประกันเรียกไปสัมภาษณ์ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปสมัครงานบริษัทประกันเลย ก็คืองงว่าไปเอาประวัติมาจากไหนนะ สรุปคือหลายๆ คนลงความเห็นว่างานนี้เหมือนเป็นงาน PR ของบริษัทใหญ่ๆ มากกว่า ซึ่งบริษัทเหล่านี้ไม่ได้เน้นมารับหาคนจริงๆ แต่เน้นแจกของฝากแบรนด์ตัวเองให้สแกน QR code แล้วก็ให้ผู้สมัครเนี่ยไปฝากประวัติไว้ในระบบของบริษัทนะคะ ซึ่งทำให้คนที่มางานนี้โอกาสได้งานจริงๆมันน้อยมาก สมัครงานออนไลน์อยู่บ้านดูจะดีกว่า เพราะว่ามีสายงานที่ครบกว่า ไม่เหนื่อยไม่เบียดไม่ต้องเดินทางด้วย ซึ่งเรื่องการเดินทางเนี่ยเป็นอะไรที่หลายคนบ่นมากนะ โดยเฉพาะหลายคนที่มาจากต่างจังหวัดเขาค่อนข้าง fail กับงานนี้นะคะ เพราะรู้สึกว่าเราอุตส่าห์เดินทางมาก็หวังที่จะได้สัมภาษณ์งานเบื้องต้นเลย หรือยื่นเรซูเม่กับคนที่รับผิดชอบงานจริงๆเลย ก็คือหวังว่าจะได้งานจริงๆ จากการเดินทางมาครั้งเนี้ย แล้วข้อดีของงานนี้มีไหม มีค่ะ อย่างแรกคือของแจกเยอะมากตามบูธของบริษัทต่างๆเนี่ยมีกิจกรรมให้เล่นแล้วก็มีของแจกเยอะมากๆนะคะ อย่างที่ 2 คือบูธสาธารณรัฐเกาหลีกับญี่ปุ่นมีการอธิบายดีมากว่าถ้าจะไปทำงานที่ต่างประเทศจะต้องสอบอะไรบ้าง งานที่ได้ทำเป็นรูปแบบไหน ถ้าจะไปอย่างถูกกฎหมายต้องไปยังไง อย่างที่ 3 ค่ะ บางบูธเนี่ยมีแนะนำวิธีการเขียนเรซูเม่ให้นะคะ แล้วก็คืออย่างที่ 4 มีฟรีคอนเสิร์ตในงานค่ะ ทีนี้หลังจากที่มันมีปัญหาเสียงบ่นไปโดยเฉพาะใน TikTok ก็มีหลายคนเหมือนกันที่ออกมาตั้งคำถามว่าคนที่บอกว่าไปงานนี้เรา fail อ่ะคุณคาดหวังอะไรจากงาน Job Expo หรอ เพราะงาน Job Expo มันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้ว ก็คือเน้นไป PR บริษัท แล้วก็ฝากประวัติรอเขาเรียกมาสัมภาษณ์อีกทีนึง งานนี้เน้นเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศแทนที่เราจะถ่ายมือถือสมัครงานอยู่ที่บ้านก็คือได้มาเดินเที่ยวด้วยประมาณนั้น มีของแจกของกินในงานด้วยก็ถือว่ามาสนุกสนุก งานนี้คนมันเยอะบริษัทคงไม่สามารถตั้งโต๊ะสัมภาษณ์ให้กับผู้ที่สนใจได้หมด และผู้ที่สนใจก็คงไม่สามารถกรอกประวัติได้หมด หรือสัมภาษณ์งานกับบริษัทที่สนใจได้ทั้งหมดนะ ส่วนตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ยบริษัทเขาไม่มาหาใน Job Expo อยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ Headhunt หรือว่า ดึงประวัติกันจากเว็บจัดหางานอยู่แล้ว แต่ถ้าเน้นมาหางานบริการงานพื้นๆที่แบบว่าไม่ต้องสืบประวัติอะไรมาก ไม่ต้องกรอกอะไรมากอ่ะก็สามารถหาในงานนี้ได้เลยนะ สรุปง่ายๆก็คืองาน Job Expo เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่มาหางานสายบริการที่ไม่ได้ต้องใช้ skill ซับซ้อนก็คืองานพื้นฐานมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ และจากปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ อธิบดีกรมจัดหางานได้ออกมาพูดถึงนะคะว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วไม่พบข้อมูลหรือการกระทำผิดว่ามีการตั้งบูธลากไปสมัครบัตรเครดิต ส่วนใหญ่ผู้เข้าร่วมงานพอใจคนที่ไม่พอใจน่าจะเป็นส่วนน้อยแค่ 0.01% เท่านั้น ยืนยันความสำเร็จของการจัดงาน ยอมรับว่ามีบูธธนาคารมาเปิดจริงแต่เป็นการเปิดรับสมัครงานเท่านั้น อันนี้ก็คือ recap ของอธิบดีกรมจัดหางานนะคะ แล้วก็อย่างที่เราบอกไปงานนี้มันก็อาจจะเหมาะกับคนที่หางานสายงานบริการ งานพาร์ทไทม์ซะมากกว่า ส่วนคนที่เป็นสายงาน skill หรือน้องๆจบใหม่ที่มี skill เฉพาะทางอ่ะอาจจะเหมาะกับการหางานในแอปพลิเคชัน หรือเว็บจัดหางานมากกว่านะ แต่ก็นั่นแหละก็เข้าใจความคาดหวังของคนที่มาเดิน Job Expo ไงว่าแบบโหมันเป็น Job Expo ที่โปรโมทยิ่งใหญ่มาก มันก็ควรจะมีสายงานที่มากมายและหลากหลาย ตำแหน่งงานมันน่าจะเยอะกว่านี้ หรือว่าความคาดหวังที่ว่าเราจะได้คุยกับคนที่รับผิดชอบสายงานนั้นจริง ๆ อะไรแบบนี้นะ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดราม่าสั้นๆ ในงาน Jobs Expo ที่เพิ่งผ่านไปนะคะ ใครมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้นะคะ และเหมือนเดิมค่ะ ใครที่ชอบคลิปสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้านะ บ๊ายบาย